เอาเมืองรองเอาคิวมาเดี๋ยวจะบอกให้หลายท่านถามเข้ามา
เมืองรอง
ไปเที่ยวเมืองรองตั้งแต่พฤษภาไปกระทั่งถึงพฤศจิกาเนี่ยลดหย่อนภาษี 15,000 บาทบุคคลเนี่ย เมืองรองเดี๋ยวขึ้นมาให้ดู
นี่ค่ะถ้าเป็นภาคเหนือมีอยู่16จังหวัดนะคะอย่างเชียงรายอย่างลำปางอย่างเงี้ยก็เป็นเมืองรองเนี่ยคุณผู้ชมลองดูไปเที่ยวแม่ฮ่องสอนไหม
อืม
ไปปายใช่ไหมคะ
อืม
ไปพะเยาไปแพร่ไปลำพูนไปตากเพชรบูรณ์ เขาค้อเพชรบูรณ์นี่ก็ถือว่าเป็นเมืองรองค่ะ
อืม
นี่พิษณุโลกสุโขทัยลำพูนอุตรดิตถ์พิจิตรน่านกำแพงเพชรอุทัยธานีพะเยานี่คือเมืองรองของภาคเหนือ16จังหวัด
อืม
มีของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
เฮ้ยถ้าบอกขนาดนี้เอ็งบอกเมืองหลักเหอะ
<laughs> เพราะว่าเมืองรอง
มันเยอะ
มี55จังหวัด
ก็หัก22ก็เป็นเมืองหลัก
ค่ะ
ใช่ไหม
เมืองรองภาคอีสานมี18จังหวัดไปเที่ยวไหนกันดีอุ้ยอุบลก็เป็นเมืองรองนะคะคุณผู้ชมอุดรอุบลหนองคายเลยมุกดาหารบุรีรัมย์ชัยภูมิศรีสะเกษสุรินทร์
อืม
ไปเที่ยวสุรินทร์กันไหมคะสกลนครนครพนมร้อยเอ็ดมหาสารคามบึงกาฬกาฬสินธุ์ยโสธรหนองบัวลำพูอำนาจเจริญ
อืม เนี่ย
นี่ก็เมืองรอง
อืม
โอ้อะดูภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันตกกันหน่อยค่ะมีอยู่12จังหวัดนะคะลพบุรีไปเที่ยวไหมคะลพบุรี
อืม
ไปลพบุรีไปสุพรรณบุรีนครนายกนี่ก็ถือว่าเป็นเมืองรองสระแก้วตราดจันทบุรีใช่หมดเลยราชบุรีสมุทรสงครามปราจีนบุรีชัยนาทอ่างทองสิงห์บุรี
หมดหรือยัง 55 จังหวัดภาคใต้9 จังหวัด
มีภาคใต้ 9 จังหวัดโอ้ยภาคใต้นี่น่าไปนครศรีธรรมราชพัทลุงตรังสตูลชุมพรระนองนราธิวาสยะลาปัตตานีนี่คือกลุ่มเมืองรองทั้งหมด55จังหวัดที่ถ้าคุณผู้ชมไปเที่ยวเนี่ยค่ะแล้วเอาใบกำกับภาษีแบบที่เป็นตัวจริงเนี่ยค่ะ
อิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะ
เป็น Easy e-receipt ใช่ไหมคะแบบนั้นอ่ะเป็น e-receipt เป็น e-tax invoice เนี่ยค่ะ
อืม
เอามาลดหย่อนภาษีได้ค่ะคุณผู้ชม
อืม
ลดหย่อนตามจริงในกรณีเป็นบุคคลธรรมดาเป็นไบรท์เป็นพี่ยุทธเป็นคุณผู้ชมเนี่ยค่ะลดหย่อนจ่ายตามจริงแต่ไม่เกิน 15,000 บาทเอามาลดหย่อนภาษีได้นะคะ
อืม นั่นก็แปลว่าสมมติท่านผู้ชม มีรายได้เสียภาษี 30% ก็ได้เท่าไหร่ 1,500 4,500
ใช่
ถ้า 20% ก็ 3,000 อันนี้วิธีคิดลดหย่อนง่ายๆ
ค่ะ อย่างเงี้ย ค่ะ
อุ้ย
หมดแผ่นแล้ว หรือว่าแผ่นที่2คะใบได้ยินเสียง
เคี้ยวกันจะ
แผ่นที่2
ว่ากันต่อค่อยๆไล่
ค่ะ
อ่ะ อันนี้คือมาตรการในช่วงโลซีซั่นใช่ไหม
ใช่
วันที่เท่าไหร่
วันที่1พฤษภาคมที่ผ่านมาไปจนถึง30พฤศจิกายนเลยค่ะ
เอ๊ะตะวันออกมีอะไร
ตะวันออกจะมี นี่ตราดจันทบุรี
ไอ้หนู ได้
แต่พี่หนู
เพิ่งไปมา
เราขอใบเขาย้อนหลังได้ป่ะคะ
ไปขอมาสิ ไอ้หนู เพิ่งไปมาเขาเริ่มตั้งแต่ต้นพฤษภา
ใช่วันที่1พฤษภาคม
อ้าวท่านผู้ชม
จันทบุรีของกินอร่อยนะ
ภาคใต้น้องไบร์ทมานึกดูแล้วอะไรเป็นเมืองหลัก ภาคใต้
ภูเก็ต
ภูเก็ตสงขลา สุราษฎร์
พังงา
พังงา กระบี่ ถูกไหม ครบหรือยังใต้14จังหวัด
ประจวบ
ประจวบถือว่าภาคกลางไหม ภาคกลาง ฮะ
<laughs> ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันถึงปัจจุบันว่าประจวบภาคไหน
แต่ที่แน่ๆคือสุราษฎร์ภูเก็ตกระบี่พังงา
ค่ะ
สงขลา
ค่ะอันนี้ถือว่าเป็นเมืองหลัก
ใช่แล้วล่ะ 5จังหวัด
ค่ะ
ใช่แล้ว
เป็นเมืองหลัก
อ้าว นี่คือเมืองหลักแปลว่าปกติแต่กรณีการจัดสัมมนา องค์กรต่างๆเอกชนก็ได้ ก็จะได้ลดหย่อนเพิ่ม จากเดิมเนี่ย1เท่าครึ่งก็เป็น2เท่า
ถ้าเป็นเมืองรองนะคะคือถ้าเกิดว่าเป็นนอกเหนือจากเมืองรองก็คืออย่างเช่นคุณผู้ชมไปสัมมนาไปกันเป็นบริษัทเนี่ยค่ะแล้วเป็นเมืองหลักก็ลดหย่อนภาษีได้ 1.5 เท่าแต่ถ้าเป็นเมืองรองเนี่ยนิติบุคคลนั้นๆจะลดหย่อนภาษีได้2เท่าค่ะ
แรงน้อยไปไหมถามคุณเผ่าภูมิสิ เผ่าภูมิโรจนสกุล เป็นรัฐมนตรีติดต่อยากไหม
<laughs>
มันแรงน้อยไปไหมสำหรับมาตรการเพราะผู้ประกอบการสภาธุรกิจท่องเที่ยวเขาบอกเอาเราเที่ยวด้วยกันไหม เราเที่ยวด้วยกันเป็นยังไง
ใบก็จำไม่ได้ละ
ฮะ
เราเที่ยวด้วยกัน
ไม่จำกัดเมืองอันนี้แน่ๆ
ใช่อันนี้เมืองหลักเมืองรองอะไรก็ได้แต่ว่ามันเป็นโครงการเอาไปลดหย่อนภาษีได้เหมือนกันมั้งคะเราเที่ยวด้วยกัน จำไม่ได้แต่มีตั๋วเครื่องบินให้มีอะไรให้ที่ต้องแย่งกันอ่ะใช่ใช่ค่ะ
ตั๋วถูกอะไรอย่างนั้นใช่ไหม อ่ะ นี่ท่านผู้ชมคิดเห็นยังไง กับกรณี เมืองกรุงเทพอยู่ตรงไหนเมืองกรุงเทพเป็นเมืองหลัก ใช่ไหม
กรุงเทพถือเป็นเมืองหลัก
เราจะตรวจสอบที่พักเข้าร่วมได้ยังไงคะ มันได้หมดอะที่พักไม่ต้องตรวจสอบคือคุณมีใบกำกับภาษีที่มันเป็น e-receipt ผู้ประกอบการที่พักโฮมสเตย์คุณก็ต้องไปทำให้มันมี
ใช่คือผู้ประกอบการจะต้องไปขึ้นไปจดทะเบียนนะคะ
อันนี้ยากว่ะ
ต้องเลือกที่พักที่ขึ้นทะเบียน
เอาเป็นยังไง e-tax ยากตรง e-tax นี่แหละ อ๋อหมายถึง electronic tax นะ
<laughs>
ไม่ใช่หมายถึง e ภาษี
แต่ถ้าผู้ประกอบการเขาจดทะเบียนอยู่แล้วอะค่ะอันนี้ง่ายไม่มีปัญหา
อ้าว
ทำไมต้องมีเมืองรองไม่เข้าใจคุณผู้ชมบอก
ท่านผู้ชม เขาจะสนับสนุนเมืองรอง
ค่ะกระตุ้นการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจในเมืองรอง
ทุกจังหวัดก็มีท่องเที่ยวประกาศมาแบบนี้จำกัดวงไปไหมเขาต้องการจะกระจายความเจริญ
อืม
อันนี้แก้แทนให้เขาสักนิดหนึ่งเพราะรัฐบาลนี้เน้นย้ำมาตลอดเลยเรื่องเมืองรองอันนี้ต้องยอมรับใช่ไหม
ค่ะ
เป็นนโยบายหลักของเขาเลยเพราะเขาคิดว่าเมืองหลักเนี่ย ค่อนข้างดีอยู่ แล้วข้อความจำกัดของมันก็มีอยู่ เพราะฉะนั้นถ้ามาสนับสนุนเมืองรองอย่างที่ว่า
อืม
รัฐบาลนี้เนี่ยคุณเศรษฐาอันนี้ไม่เข้าใครออกใคร ขนาดผลผลิตการเกษตรยังมีตัวหลักตัวรองเลย
อืม
พืชหลักพืชรอง พืชหลักก็คือข้าวทุเรียนยางพาราปาล์มน้ำมันอย่างนี้ พืชรองก็คือหัวหอมแดงนี้เป็นต้น
อืม
นึกออกใช่ไหมเมื่อวานนี้ยังมีมาตรการเลยจะบอกให้
ค่ะ
กระตุ้นเรื่อง ดูแลเรื่องราคาพืชรอง นี่ยกเป็นตัวอย่าง ไหน มาเยอะกันขึ้นแล้ว และท่านผู้ชมที่เคารพเมื่อสักครู่ที่บอกเดี๋ยวจะลืม น้องไบร์ทเนี่ยได้มีการพูดคุยกับเครือข่ายมือถือ เขาก็บอกจุดไหนที่มีปัญหาเขาจะลองแก้ให้ดู น้องไบร์ทบอกจุดแรกคือห้องน้ำบนตึก โทษ จะเข้าไปทดสอบอะไรในห้องน้ำ
ไม่เวลาเราพูดโทรศัพท์ไงคะเราเดินไปแล้วเราเดินไปด้วยแล้วก็ไปพูดด้วยถึงก็ไปในห้องน้ำแล้วมันจะตัดตลอดเลยอะค่ะแต่ตอนนี้หายดีแล้วนะคะ
บอกเขาก็แก้ได้ใช่ไหม
บอกแล้วค่ะใช่ก็แก้เรียบร้อยตอนนี้สัญญาณดีสัญญาณแรงนี่เห็นไหม 5G มี4ขีดนะคะ
ผมรู้ว่าเป็นเพราะอะไร สมัยก่อนเนี่ยทุกเช้า พี่ต้องลุกจากที่นอนลงไปข้างล่างไปหยิบหนังสือพิมพ์
ค่ะ
ที่เขาเอามาส่งหน้าบ้าน
ค่ะ
แล้วมาอ่านในห้องน้ำ อันนี้เป็นวิถี
อืม
เพราะถ้าไม่มีหนังสือพิมพ์จะถ่ายไม่ดี
ค่ะ
แล้วปรากฏว่ายุคนี้สมัยนี้มันก็คือโทรศัพท์
ก็เข้าห้องน้ำไปพร้อมกับมือถือ
สารภาพมาเถอะไม่ใช่เรื่องสายหลุดจะโทรใครตีสาม เข้าไปอ่าน
ดูข่าวด้วยแล้วก็โทรศัพท์ด้วยอันนี้คือมันหลุดตลอดไงคะไม่ใช่ตอนตี 3
เน็ตใช้ไม่ได้เลยเหรอ
ใช่ถ้าเป็นโทรศัพท์อะ
เมื่อก่อน
เมื่อกี้โทรไปพูดยังได้อยู่เลยค่ะ
นี่เห็นไหม
<laughs>
เห็นไหม ค่อยๆไล่กัน น้องไบร์ทว่าพี่ไม่เอาเรื่องนี้มาพูดเนี่ย
ไม่ว่าเลยค่ะ
ใช่ไหม
ทุกคนเข้าห้องน้ำก็เอามือถือเข้าไปด้วยใช่ไหมพี่หงก็เอาเข้าพี่อามก็เอาเข้า
เอาเข้าอ่ะ ฮะ
<laughs> พี่หงเอา iPad เข้าไปเลย
เอาค่อยๆไล่กันไป เรามาดูกันต่อเลย
อืม
ไหน ข่าวช่วงเศรษฐกิจดีๆไม่สนับสนุน เศรษฐกิจดีเขาจะไม่สนับสนุนหรอกเป็นเรื่องปกติ เพราะอะไร
พอเราต้องสูญเสีย
เพราะมันต้องดีอยู่แล้ว
รายได้ ค่ะ
มันดีอยู่แล้ว
เขาก็ไม่กระตุ้น
อันนี้เนี่ยการสนับสนุนแปลว่าต้องเสียรายได้ที่กรมสรรพากรควรจะได้
ใช่
ประมาณเท่าไหร่ 1,500 ล้านนะ
ใช่ค่ะ 1,500 ล้านบาทเที่ยวนี้นะคะรอบนี้เขาประเมินว่า 1,500 ล้านแต่ท่านนายกมั่นใจว่าที่จะได้กลับมามันจะมากกว่า 1,500 ล้าน
เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเศรษฐกิจดีๆคนไปเที่ยวทำไมไม่ทำก็มันไม่มีเหตุที่จะทำ ก็จะทำในช่วงอย่างที่บอกไป
อ๋อ ค่ะแต่คุณผู้ชมน่าจะหมายถึงเราก็ไม่มีเงินไปเที่ยวไงคะก็เลยบอกทำไมเศรษฐกิจดีๆไม่ทำเราจะได้เอาเงินไปเที่ยวไง
ฮะ เขาบอกว่าตอนนี้ก็ต้องไปถอนเงินมา หรือไปกู้เงินมาเที่ยว นี่วันนี้ผมบอกแล้วว่าเศรษฐกิจเป็นเรื่องใหญ่